เริ่มขึ้นแล้วอย่างยิ่งใหญ่กับงาน World Expo 2020 นิทรรศการระดับโลกที่นานาประเทศต่างมาแสดงความก้าวหน้าในด้านต่างๆ สู่สายตาชาวโลกกัน โดยในปีนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม 2564 ถึง 31 มีนาคม 2565 ณ มหานครดูไบ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ โดยงาน World Expo จะถูกจัดขึ้นทุกๆ 5 ปี ซึ่งในปีนี้เนื่องจากโลกเผชิญวิกฤตโควิด-19 การจัดงานจึงเลื่อนจากปี 2020 มาจัดในปี 2021 และประเทศไทยก็เป็นหนึ่งใน 192 ประเทศสมาชิกที่เข้าร่วมด้วย งาน World Expo ในครั้งนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิดหลัก คือ เชื่อมความคิดสร้างอนาคต เพื่อแสดงให้เห็นถึงการขับเคลื่อนให้เกิดความก้าวหน้าด้วยการเชื่อมโยงผู้คน องค์กร และประเทศต่างๆ ไว้ด้วยกัน ในส่วนของประเทศไทยมีการนำเสนอผ่านพื้นที่จัดแสดง อาคารศาลาไทย หรือ Thailand Pavilion ที่สร้างขึ้นภายใต้แนวคิด การขับเคลื่อนสู่อนาคต โดยมีบริษัท Index Creative Village เป็นผู้คว้าสิทธิ์บริหารอาคารศาลาไทย ด้วยมูลค่าการจัดงานทั้งสิ้น 887 ล้านบาท โดยคาดว่าจะมีผู้เข้าชมงานมากกว่า 25 ล้านคน สำหรับอาคารศาลาไทยมีพื้นที่กว่า 3,600 ตารางเมตร หรือ 2.25 ไร่ มุ่งนำเสนอความเป็นไทยสู่สายตาชาวโลก ประกอบด้วย 3 พื้นที่หลัก ได้แก่ 1. ห้องนิทรรศการ ห้องนี้จะบอกเล่าเรื่องราวประวัติศาสตร์ แนวทางการพัฒนาประเทศในอนาคต และเสน่ห์ของประเทศไทยในสายตาชาวต่างชาติ 2. พื้นที่เชิงพาณิชย์ ที่ประกอบไปด้วย ร้านอาหาร ร้านขายของที่ระลึก และโชว์เคสไทยแลนด์ 4.0 เกี่ยวกับการพัฒนาและศักยภาพของไทยแลนด์ 4.0 เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมด้วยนวัตกรรม และประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวไทย และสุดท้าย ห้องเวทีการแสดงวัฒนธรรมประเพณีไทย ที่จะมีโชว์ต่างๆ ที่สื่อถึงความเป็นไทย มาผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนโชว์ให้ชาวต่างชาติได้เห็น เช่น โชว์ไทยมิราเคิลในวันเปิดตัวอาคารศาลาไทย โชว์ไทย Fighting Spirit ที่นำศิลปะการต่อสู้ โดยเฉพาะมวยไทยไปเผยแพร่ต่อสายตาชาวโลก โชว์ไทยริทึม การแสดงด้านศิลปะดนตรีและการเต้นรำแบบไทยร่วมสมัย และปาฏิหาริย์ไทย การแสดงโซนไทยด้วยฉากและเทคนิคร่วมสมัย ซึ่งโขนไทยถือเป็นอีกหนึ่งมรดกโลกทางวัฒนธรรมที่ได้รับการขึ้นทะเบียนจากยูเนสโก และนี่คือส่วนหนึ่งของนิทรรศการภายในอาคารศาลาไทย ที่จัดแสดงภายในงาน World Expo ประจำปีนี้